สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจจากครูพลนะครับ เกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ เราจะมาเจาะลึกกันดูว่าเอกสารนี้ให้มุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้าง เกี่ยวกับปัจจัยเบื้องหลังนะครับ ที่ทำให้การเรียนรู้มันมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เอกสารของครูพลนี่ไม่ใช่แค่บอกว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ แต่คือท่านชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงกันด้วย ระหว่างเรื่องพัฒนาการตามธรรมชาติ เทคนิคการสอน แล้วก็ประสบการณ์ของผู้เรียนเอง เราจะมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญจากเอกสารนี้กันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอกสารพูดถึง 5 องค์ประกอบหลักๆ นะครับ มีวุฒิภาวะ ความพร้อม การฝึกฝน การเสริมแรง แล้วก็การถ่ายโยงการเรียนรู้ ในเอกสารเนี่ยครูพลท่านดูจะเน้นเรื่องวุฒิภาวะพอสมควรนะครับว่ามันเป็นฐานสำคัญ เหมือนร่างกายสมองต้องเติบโตพอ
อืม ใช่ค่ะ เป็นเหมือนประตูด่านแรก
ครับ แต่ที่ผมว่าน่าสนใจคือ ท่านชี้ว่าความพร้อมเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่รออายุถึงอย่างเดียวนะครับ อ๋อ ครับครับ
ซึ่งถ้าไปบังคับเขียนตอนนั้นเลยเนี่ย ครูพลเขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า อาจจะสร้างทัศนคติที่ไม่ดีต่อการเขียนไปเลยก็ได้
เข้าใจเลยครับ
เพราะฉะนั้นความพร้อมในมุมมองของครูพลก็เลยรวมทั้งวุฒิภาวะประสบการณ์เดิม แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือความสนใจณขณะนั้นด้วยค่ะ
อืงั้นก็คือการสังเกตสัญญาณความพร้อม ซึ่งในเอกสารครูพลก็น่าจะเน้นย้ำไว้ มันสำคัญกว่าแค่ดูตามเกณฑ์อายุทั่ว ๆ ไป
ใช่ค่ะ ตรงละเอียดอ่อนกว่านั้น
ครับ แล้วทีนี้พอผู้เรียนพร้อมแล้ว การฝึกฝนมันเข้ามามีบทบาทต่อยังไงครับ เห็นในเอกสารครูพลก็ให้ความสำคัญ แต่ก็มีเหมือนเตือนๆไว้เรื่องความน่าเบื่อเหมือนกัน
มีค่ะจุดที่ครูพลเน้นในเอกสารเลยก็คือเรื่องคุณภาพของการฝึกฝน ไม่ใช่แค่ปริมาณอย่างเดียวนะคะ คือท่านยกตัวอย่างไว้นะคะว่าการให้ทำโจทย์คณิตแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยกระตุ้นเท่าไหร่ สู้ปรับให้โจทย์มันท้าทายขึ้นนิดนึง หรือแบบว่าแบ่งเป็นเป้าหมายย่อยๆ ให้ผู้เรียนรู้สึกว่าเออทำสำเร็จได้ง่ายขึ้น อันนี้น่าจะดีกว่า
อ๋อ หาจุดที่มันพอดีพอดี
ใช่ค่ะ ต้องหาจุดสมดุลไม่ให้มันซ้ำซากจนล้าหรือแบบยากไปจนท้อไปเลย
เป็นการฝึกที่ต้องออกแบบให้เหมาะกับคนเรียนจริง ๆ นะครับเนี่ย
จริง ๆ ค่ะ
แล้วองค์ประกอบถัดไปล่ะครับ การเสริมแรง อันนี้ในเอกสารของครูพลมีมุมมองที่ต่างไปจากการให้คำชมทั่ว ๆ ไปไหมครับ
มีมุมที่ลึกลงไปอีกค่ะ คือครูพลจะเน้นว่าการเสริมแรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือรางวัลเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ มันต้องเฉพาะเจาะจงกับพฤติกรรมที่เราอยากส่งเสริมจริง ๆ แล้วก็ต้องเกิดขึ้นทันทีหลังพฤติกรรมนั้นด้วย
อ๋อ ต้องทันทีเลย
ค่ะ ถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เอกสารพูดถึงการเสริมแรงทางลบด้วยนะคะ เช่นการที่นักเรียนทำการบ้านเสร็จเร็ว เพื่อจะได้ไม่ถูกครูดุอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
ซึ่งครูพลก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่า แม้มันจะได้ผลเหมือนกันแหละ แต่ว่าผลกระทบทางด้านอารมณ์เนี่ยอาจจะต่างจากการเสริมแรงทางบวกได้ค่ะ
โอ้โห มีรายละเอียดซ่อนอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ย สุดท้ายครับ การถ่ายโยงการเรียนรู้ อันนี้คืออะไรครับ ในเอกสารครูพลน่าจะมีตัวอย่างชัดๆ อยู่ใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ มีทั้งการถ่ายโยงเชิงบวกแล้วก็เชิงลบเลยนะคะ ตัวอย่างเชิงบวกที่ครูพลยกมาก็เช่น นักเรียนที่เรียนทฤษฎีการทำอาหารมา แล้วพอไปเข้าครัวจริง ๆ ก็สามารถเอาความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ทำเมนูใหม่ ๆ ได้
อ๋อ เอาของเก่าไปใช้กับของใหม่ได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งที่ครูพลเตือนไว้ในเอกสารก็คือ การถ่ายโยงเชิงลบ เช่น คนที่คุ้นเคยกับการใช้คอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการแบบหนึ่งมากๆ พอต้องไปเรียนรู้ระบบใหม่เนี่ย ช่วงแรก ๆ อาจจะยากขึ้นนิดหนึ่ง
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าทักษะเดิมหรือความคุ้นเคยเดิมมันเข้ามาขัดขวางการเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วนะครับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับเอกสารของครูพลเนี่ย ดูเหมือนว่าการเรียนรู้ที่จะมีประสิทธิภาพจริง ๆ นี่มันไม่ได้เกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งโดด ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเป็นการทำงานร่วมกันที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ คือวุฒิภาวะเหมือนเปิดประตูให้ ความพร้อมก็คือการเตรียมตัวก่อนจะก้าวเข้าไป การฝึกฝนที่ดีมีคุณภาพก็ช่วยให้เราเดินได้คล่องขึ้น
ครับ
ส่วนการเสริมแรงที่ถูกจังหวะก็เป็นเหมือนกำลังใจให้เดินต่อ แล้วการถ่ายโยงก็คือการใช้ประสบการณ์เดิมมาช่วยนำทาง ทุกอย่างมันต้องสอดประสานกันอย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ ตามที่เอกสารของครูพลได้ชี้ให้เราเห็น
ฟังแล้วเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ และถ้าเราลองมองให้กว้างขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ การที่เราทำความเข้าใจองค์ประกอบเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง ตามแนวทางในเอกสารเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาที่เราน่าจะลองเก็บไปคิดต่อกันได้นะคะ ว่าการที่เราตระหนักถึงความเชื่อมโยงที่มันละเอียดอ่อนของปัจจัยต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือออกแบบการเรียนรู้ให้กับตัวเอง หรือแม้แต่วิธีที่เราจะสนับสนุนการเรียนรู้ของคนรอบๆข้างเราได้อย่างไรบ้าง น่าคิดนะคะ